สอนแต่งภาพด้วย Adobe Lightroom ตอนที่ ห้า นะครับ ตอนนี้เราจะมาฝึกแต่งภาพ Night Portrait กันนะครับ ซึ่งเป็นภาพบุคคลตอนกลางคืน แล้วก็ความยากของการแต่งภาพ Night Portrait สำหรับมือใหม่หลายๆคนเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสว่างสีสันนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของ white balance ที่มันมักจะเพี้ยน เพราะว่าการถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีหลอดไฟสีต่างๆนะครับ ในวันนี้ก็จะสอนใช้เครื่องมือพื้นฐานเนี่ยในการปรับแต่งภาพให้มันโอเคขึ้นสีตรงขึ้น แล้วก็ออกมาดูดีขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือกันครับว่าเราจะใช้อะไรบ้าง แล้วก็จะต้องแต่งภาพออกมายังไงให้มันดูดีขึ้นครับ โอเค ให้เรามาดูที่หน้าจอกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะมาดูภาพรวมก่อนว่าภาพเราต้องแก้ภาพในส่วนไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีจุดไหนที่มันไม่โอเคนะครับ จากที่เราเห็นนะชัดๆเลยนะครับ จะมีเรื่องของคนที่เข้ามาปนในภาพนะครับ เพราะว่าจังหวะที่เราถ่ายเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีคนถ่ายรูปเยอะนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบอาจจะไม่มีคนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คนอยากจะไปถ่ายตรงนั้นเยอะ แล้วก็เป็นมุมที่สวยนะครับ ทีนี้เราเห็นแล้วว่ามีคนเข้ามาอยู่ในภาพนะครับเนาะ แล้วก็สองคือเรื่องของสีสันที่มันแบบค่อนข้างจะติดส้มเยอะแรงมากๆนะครับ อันนี้เราต้องแก้นะครับ เริ่มต้นผมจะ crop ภาพก่อนนะครับ ให้เรามาที่ด้านขวานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูป crop เนาะ เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมสอนในตอนที่แล้วไปนะครับ ผมจะตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นออกนะครับ ก็คือคนตรงนี้นะครับ พยายามตัดให้ได้มากที่สุดนะ เท่าที่เราจะทำได้นะครับ เพื่อให้น้องเขาดูเด่นที่สุดนะครับ ผมจะตัดโดยที่จะใช้สเกลจากที่ผมรู้สึกว่าเออเรารู้สึกโอเคกับมันที่สุดนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า balance ตรงเนี้ยมันค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็น้องเขานั่งตรงกลาง ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง crop ดู จะเห็นว่าน้องค่อนข้างดูเด่นขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าอาจจะต้อง crop เข้าไปอีกนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่ามันมันยังไม่ใช่นะครับ เราจะ crop อีกนิดนึง โอเคนะครับ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น แต่ขอด้านซ้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ มันยังดูออกว่าแบบเป็นอะไรนะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขภาพขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการ crop พอเรา crop แล้วเนี่ยมันจะดูดีขึ้นแหละนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยโอเค เราอาจจะใช้ขั้นตอนในการ retouch ใน Photoshop อีกทีก็ได้นะ แต่ในวันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องนี้นะครับ แต่คิดว่าการ crop ตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นจากตอนแรกที่เราไม่ได้ crop นะครับ ถ้าเราดูนะมุมเต็มที่เราไม่ได้ crop เนี่ย โอ้โห มันจะเห็นชัดมากนะครับ พอเรา crop แล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับ โอเคนะ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ คือการ crop ให้ได้มุมมองที่มันโอเคขึ้นครับ โอเค หลังจากที่เรา crop แล้วนะครับ ปัญหาในภาพใน Portrait ส่วนใหญ่นะจะมีอยู่สองเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของสีที่มันติดส้มเยอะนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนนะมันจะมีหลอดไฟหลายๆสีครับ ยิ่งเป็นช่วงคริสต์มาสหรือช่วงเทศกาลต่างๆ ที่มันแบบมีการจัดไฟสีพิเศษพิเศษเนี่ย แน่นอนว่าสีสันพวกนี้มันจะพุ่งเข้ามาที่ตัวแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นเรื่องทิศทางของแสงหรือว่าแสงสว่างที่มันแบบอาจจะโอเคหรือไม่โอเคนะครับ เริ่มต้นผมจะเปิด histogram ขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเปิดก็คือกดตรงนี้จุดๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโชว์ histogram นะครับ มันจะโชว์ histogram ขึ้นมานะครับ เนี่ยตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าส่วนมืดและส่วนสว่างในภาพของเราเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เราดูแล้วว่าอ่าส่วนมืดส่วนสว่างมันค่อนข้าง balance โอเคแล้ว เพราะว่าอ่าจุดที่เราถ่ายเนี่ยมันไม่ได้แบบมืดสนิทจนเกินไปอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่า หลักๆเนี่ยตอนนี้ผมจะยังไม่เพิ่ม exposure อะไรนะนะครับ เพราะว่าแสงสว่างของตัวน้องเนี่ยยังค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ที่มีปัญหาจริงๆจะเป็นเรื่องของสีผิวนะครับ สังเกตว่าผิวคนเนี่ยมันไม่ได้ส้มมากขนาดนี้นะครับ นะ มันไม่ได้ส้มแบบส้มแบบจัดๆขนาดนี้นะครับ เราต้องเข้าไปแก้ white balance ก่อนนะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะมีจุดที่เขียนว่า color นะครับ ตรง color ตรงนี้ ถ้าผิวเราติดส้มมากเนี่ยให้เราดึงตรง temp เนี่ยนะครับ ไปทางซ้ายให้มันติดฟ้าเยอะขึ้นหน่อยนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยผิวของคนเราเนี่ยเวลามันโดนแสงที่มันแบบแสงมันมีสีเนี่ยโอเคมันจะเกิดผิวมันจะเกิดสีที่เปลี่ยนไปอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้มันแรงเกินไปนะครับ เราต้องแบบพยายามให้มันติดฟ้าเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ อ่าผมจะค่อยๆเลื่อนนะนะครับ ค่อยๆเลื่อน พยายามอย่าอย่าเยอะเกินไปนะครับ ไม่งั้นสีผิวน้องมันจะติดสีฟ้าไปนะครับ อ่าผมอาจจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ให้เราดูภาพก่อนหลังนะครับ เนี่ยก่อนแต่งภาพสีมันจะส้มมากนะครับ พอผมปรับแล้วนะครับนะครับ มันจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพก่อนหลังกันนะครับ อันนี้คือภาพที่เราแต่งแล้วนะ ปรับสีของ white balance แล้วนะครับ อ่าอันนี้คือยังไม่ปรับนะครับ จะสังเกตว่าสีส้มมัน drop ลงไปเยอะ ถูกไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือมันค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการปรับค่า white balance นะ ผมรู้สึกว่าประมาณนี้โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับฟ้าเยอะไปนะ มันก็จะมีข้อเสียนะครับ คือสีผิวน้องจะเริ่มจะเริ่มแบบ อ่าติดฟ้าแล้วนะครับ เห็นไหม เราควรจะปรับพอดีพอดีนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ บางทีผมอาจจะอยากให้มันติดส้มหน่อยก็ได้ หรืออาจจะอยากให้มันแบบตรงเลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ผมตั้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะดีขึ้นนะครับคราวนี้คือขั้นตอนของการปรับสี white balance นะครับ เพื่อแก้ให้สีส้มเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ให้มันลดลงมา แล้วก็สีผิวเนี่ยมีความตรงกับความเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ หลังจากที่เราปรับ white balance แล้วเนี่ย ทีนี้เราจะมาเริ่มทำความสว่างกับโทนของภาพแล้ว เพราะว่าจากที่เราดูเนี่ยสีสันของ white balance มันโอเคแล้วนะครับเนาะ สีผิวน้องก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ที่เหลือจะเป็นเรื่องความสว่าง แล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้มันดูดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ เริ่มต้นผมจะลองปรับ exposure ดูก่อนนะครับว่ามันมีปัญหากับความสว่างในภาพไหมนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่นะครับ พอเราปรับ exposure แล้วเนี่ยภาพมันค่อนข้าง over เกินไปนะครับผมอาจจะแบบขยับขึ้นแค่นิดเดียวพอนะครับ ทีนี้เราจะมาแก้ในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าไฮไลท์มันค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ มันพุ่งค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะดึงไฮไลท์ลงมาก่อน ดึงไฮไลท์ลงมาก่อนนะครับ ดึงจนสุดเลยทีนี้ เรามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมรู้สึกว่าอยากให้หน้าน้องสว่างขึ้นนะครับ ผมจะลองดึง exposure อีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เรายังตะไว้อยู่นะ มันยังติดสว่างเกินอยู่บนนี้อยู่นะครับ เราต้องแก้ในส่วนนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมอยากดูที่ผิวหน้าน้องก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ผมจะรู้สึกว่าเรื่องของส่วนสว่างมันค่อนข้างเยอะเกินไป คือเราดูแล้วเนี่ย แสงสว่างต่างๆมันมันเริ่มแหลมและรุนแรงขึ้นมานะครับ ผมจะเริ่มดึง shadow ลงมานะครับ ให้เงาต่างๆมันแบบมันเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ลด exposure ลงอีกนิดนึงก็ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะใส่ contrast ให้มันอีกนิดนึงนะครับ ผมอยากให้น้ำหนัก ตรง ส่วนสว่างต่างๆตรงแขนของน้องเนี่ยให้มันแบบ มีน้ำหนักขึ้นนะครับ ผมจะเพิ่ม contrast เข้าไปนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูตอนนี้นะ แต่ละเครื่องมือเนี่ยผมเคยอธิบายไปในตอนที่แล้วนะครับ ในการถ่ายภาพ portrait เบื้องต้นเนาะ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ว่าในตอนนี้ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกัน exposure ก็คือแสงโดยรวมนะครับ contrast ก็คือความแตกต่างของแสงนะครับ ถ้าเพิ่มตรงนี้ก็ส่วนสว่างก็จะเพิ่มขึ้น ส่วนมืดก็จะเพิ่มตามไปด้วยนะครับ ส่วนมืดก็จะมืดลงไปด้วย ไฮไลท์จะเป็นส่วนสว่างของภาพนะครับ shadow จะเป็นส่วนเงานะครับ เนี่ย white นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นสีขาวในภาพ แล้วก็ black ส่วนที่เป็นสีดำนะครับ ทีนี้พอเราดูแล้วเนี่ยผมปรับ contrast แล้วนะ เพราะว่าผมเป็นคนถ่ายภาพแล้วรู้สึกว่าชอบน้ำหนักของ contrast นะครับ ผมจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมลองดูแล้วว่า เอ้ย แสงสว่างเนี่ย ตรงนี้มันยังพุ่งเยอะนะครับ แต่มันจะเป็นเฉพาะส่วนนะ จะเป็นเฉพาะส่วนด้านบนนี้ เพราะว่าตรงนี้แสงมันโอเคแล้วนะครับ ทีนี้ ผมรู้สึกว่าพอปรับปรับแล้วเนี่ย แสงสีเหลืองมันสีส้มมันเยอะไปหน่อยนะ ผมอาจจะปรับ white balance white balance อีกนิดนึงนะครับ ลงมาอีกนิดนึง อ่า ประมาณนี้นิดเดียวนะครับ โอเค แล้วก็รู้สึกว่าส่วนนี้มัน อ่า มันน่าจะสว่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ปรับ exposure ขึ้น จะสังเกตว่าผมขยับค่อยๆ ปรับทีละนิดขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆ จนกว่าภาพมันจะโอเคนะครับ ทีนี้มันค่อนข้างโอเคแล้วนะ ผิวตรงใบหน้าของน้องนะครับ แล้วก็ ที่มันมีปัญหาจริงๆอ่ะจะเริ่มเป็นตรงนี้นะครับ เพราะว่าแสงสว่างมันมาทางนี้เยอะนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เครื่องมือที่มากกว่าเครื่องมือพื้นฐานอีกนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นอ่า adjust เพิ่มแบบแถมอีกนิดนึงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยพอเราปรับด้วยเครื่องมือพื้นฐานอย่างที่บอกนะครับ exposure contrast highlight shadow white แล้วก็ black เนี่ยที่ปรับตรงนี้ค่อนข้างโอเคกับภาพถ่ายแล้วนะครับ เราใช้ ในส่วนของ color ที่เป็น ตัว white balance เนี่ยก็ปรับโอเคแล้วนะครับ อันนี้เครื่องมือพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วนะ เราลองดูภาพก่อนหลังนะครับ เห็นไหมจากเดิมคือมันส้มเยอะมากนะครับ เราปรับอย่างเงี้ยมันค่อนข้างดีแล้ว ทีนี้เราจะแก้ไขบางอย่างนะครับในภาพให้มันแบบได้แสงสว่างที่โอเคมากกว่านี้ จะเริ่ม advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่มัน advance มากกว่าปกติแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนสว่างของภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าอยากแก้ไขมันนะครับ ก็เลยเพิ่มข้อมูลของตอนนี้เข้าไป ปกติจะใช้แค่ข้อมูลเครื่องมือพื้นฐานนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่พอแล้วนะครับ ภาพนี้นะครับเราต้องแก้ไขในส่วนที่มันสว่างเกินไปนะครับ แต่มันไม่ได้สว่างทั้งภาพถูกไหมครับ เราก็เลยไม่สามารถที่จะแบบ edit ด้วยเครื่องมือเดียวแล้วมาให้มันเกิดผลกับทั้งภาพได้ ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ มันจะมีเครื่องมือหนึ่งที่สามารถทำงานเฉพาะส่วนได้นะครับ ตัวนั้นเรียกว่า brush นะครับ brush ก็เหมือนแปรงแปรงหนึ่งนะครับ เวลาที่แปรงลงไปในภาพเนี่ย มันจะเป็นการบอก Lightroom ว่า เฮ้ย รบกวนนะครับ ทำงานกับเฉพาะส่วนที่ผมระบายสีลงไปหน่อยได้ไหมนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราต้องการแค่เฉพาะตรงนี้จริงๆนะครับ พอเรากด brush เข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ เราสามารถที่จะระบายสีลงไปได้นะครับ โดยการกดปุ่ม O นะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับ ตรงที่มันเขียนว่า show tools overlay ก็คือเวลาที่เรากดลงไปเนี่ย มันจะมีจุดตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถลบได้นะนะครับ อ่า แต่ถ้ากด O อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการโชว์ mask overlay ก็คือ อ่า อ่า ตัว mask ของมันนะครับ mask overlay ก็ มันจะระบายสีตรงนี้นะครับ ฟึบ อ่า นี่คือพื้นที่ที่มันทำงานนะ แต่ถ้ากด O อีกครั้งหนึ่ง มันจะโชว์ว่าไอ้จุดตรงนี้มันคุมพื้นที่ไหนบ้างนะครับ คือมันสามารถทำตัว mask หลายจุดได้นะครับ อ่า พอเรา mask ไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่สีแดงอยู่ใช่ไหมนะครับ ทีนี้ผมจะปิดจุดสีแดงออกนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะเห็นสีของจริงได้ อ่า พอปิดอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราลองมาปรับ exposure ลง ปึ๊บ เราจะเห็นว่ามันลดแค่ตรงจุดที่เรา mask เอาไว้ นะครับ เห็นไหม เนี่ย แสงมันก็จะกลับมาพอดี เพราะว่าไอตัวที่เรา mask ไว้เนี่ย มันทำงานแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง เห็นไหม อันนี้ก็คือเครื่องมือ Advanced ตัวหนึ่งนะครับ นะ ทีนี้ตรงส่วนไหนที่มัน over เกินไปหรือ under เกินไป เราก็สามารถที่จะมาปรับแก้ไขเฉพาะจุดได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกจุดหนึ่งให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะบวกเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วลดเฉพาะตรงหมวกของน้องลง ก็ระบายไปเลย ปึ๊บนะครับ อ่า ลดลงปุ๊บ อ่า ทีนี้เราลองกดโชว์ไอ้ปุ่มเมื่อกี้นี้เห็นไหม ตรงนี้กับตรงเนี้ยมันทำงานคนละที่กันนะ เห็นไหมครับ อ่า ถูกไหมครับ ปุ๊บ ก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ หรือว่าเราอยากลดแสงสว่างตรงนี้ลงอีกนิดนึงนะครับ ผมก็จะกดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบายตรงแขนน้อง แต่ว่าอย่าลืมนะ พอเรากดบวกปุ๊บมันยังจำค่าอยู่นะครับ เราอาจจะปรับ exposure ไปที่ศูนย์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ระบายแค่ตรงนี้ก่อนก็ได้ ฟึบ จากนั้นผมมาลดไฮไลท์ลง แล้วก็ลด exposure ลงอีกนิดนึง นิดเดียว โอเคนะครับ เห็นไหม ส่วนของแขนน้องก็จะค่อนข้างมืดแล้วนะครับ ประมาณอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการใช้ Mask Overlay นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูภาพก่อนหลัง คนละเรื่องนะครับ เห็นไหม คนละเรื่องเลย อ่า ใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้เครื่องมือพื้นฐานบวกกับ Advanced นะ ผมเติมเข้าไปในตอนนี้หน่อย เพราะว่าภาพมันแบบต้องใช้อะนะครับ ทีนี้เราจะไปปรับโทนสีมันอีกนิดนึงนะครับ ก็คือพอจบขั้นตอนของความสว่างอะไรเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเจือในส่วนของส่วนมืดและส่วนสว่างให้มันใส่โทนเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ Shadow ก่อน ผมมักจะทำกับ Shadow ก่อน เพราะว่าเงาในภาพมันเยอะนะ ผมอาจจะให้มันแบบติดม่วงๆหน่อยก็ได้ ต้องลองดูนะ แล้วแต่ชอบนะครับ ผมแบบส่วนใหญ่ผมจะใส่เข้าไปนิดเดียวอะ ไม่ค่อยใส่เยอะ เพราะว่าสีผิวมันจะมันจะโดนเยอะนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ เดี๋ยวใส่แค่นี้นะครับ ส่วนไฮไลท์ก็ก็ลองดูนะครับ ลองดูอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ไฮไลท์ผมแทบจะไม่ไม่แตะมันเท่าไหร่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ถ้าเกิดว่าจะให้ภาพสมบูรณ์แบบจริงๆผมคงต้อง retouch ในนี้ แต่ว่าอันนี้เราสอน Lightroom นะครับ ก็เลยแบบจะสอนปรับเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะแนบรูปนี้ไว้ให้สำหรับคนที่อยากจะลองตกแต่งภาพนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปนะครับเกี่ยวกับภาพนี้ว่าเราได้อะไรกันไปบ้างครับสำหรับสรุปในตอนนี้นะครับ ก็คือว่าภาพ Portrait ตอนกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือความสว่างนะครับ แล้วก็สีสันนะครับ ผมจะให้ดูภาพ original นะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของแสงที่มันแบบค่อนข้าง over มาจากด้านหลัง เพราะว่าเราถ่ายที่หลอดไฟถูกไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของสีผิวนะครับ ในขั้นตอนการสอนตกแต่งไปในวันนี้ เราสอนในเรื่องของการปรับสีของ white balance ให้มันโอเคใช่ไหมครับ แล้วก็น้ำหนักของสีที่สีสันและความสว่างให้มันแบบสมดุลกันนะครับ แล้วก็ crop ในส่วนที่มันแบบแย่ๆออกไปนะครับ ที่มันแบบไม่ควรเข้ามาอยู่ในภาพก็ crop ออกเพื่อให้นางแบบเด่นขึ้นนะครับ บางทีเราอาจจะแต่งเสร็จแล้วเราอาจจะกลับมา crop ให้มันแบบ โอเคขึ้นก็ได้ หรือจะต้องไป retouch ต่อใน Photoshop ก็ได้นะครับนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะสอน Photoshop อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อาจจะใช้เครื่องมือที่มันเยอะกว่านี้นะ Photoshop มันจะมันจะเป็นการ edit ภาพแบบตกแต่งแก้ไขแล้วนะครับ ก็จะเป็นการตัดแปะอะไรพวกนั้นไปนะครับ เดี๋ยวผมสอนอีกทีหนึ่งแต่ว่าในภาพรวมตอนนี้ก็คือค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ในตอนหน้าผมน่าจะสอนเรื่องของ Night Portrait อีกสักภาพหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่า Night Portrait ผมมีภาพค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของบางภาพที่นะมีการย้อนแสงเยอะๆหนักๆนะครับแบบนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะสอนในตอนต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีภาพแจกให้เราเอาไปลองตกแต่งดู หรือว่าบางภาพถ่าย over มาพอจะแก้ได้ไหมอะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับ Night Portrait ก็มีโจทย์เยอะนะนะครับ เดี๋ยวผมแจกรูปแล้วก็สอนวิธีแต่งภาพแล้วกันสำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลในการแต่งภาพ Night Portrait ไปค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำว่าเดี๋ยวลองโหลดภาพที่ผมแต่งในวันนี้ไปแต่งดูนะครับ แล้วก็ลองเอามาดูกันนะครับ ว่าเราจะทำได้แค่ไหนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้แหละ เพราะว่าผมใช้เครื่องมือพื้นฐานแค่นั้นเอง แล้วก็มี Advanced นิดหน่อยเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Night Portrait เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand บน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝาก tutorial ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ